ครับ ค่ายบั้งไฟน้อย สิงห์โนนยาง สวัสดีครับ มื้อนี้กับวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สิมาจุดบั้งไฟดิ เท่าครับ ทอเท่า ดุนหน่อย ให้ลูกไส้เป็นคนจุดครับ นำขึ้นฐานเรียบร้อย ทำการจุดเลย ลมแรงครับ ลมแรง บังลมดีๆ บังลมดีๆ เข้าใกล้ๆ อ่า ติดแล้วครับ ถ่ายเบิ่งพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วครับ โอ้ย บังหน่อยๆได้ยังมาขึ้นดีเอาแท้ ขึ้นสั้นทีดีเลย ถ้าเบิ่งอีกครับ ถ้าเบิ่งอีก เบิ่งอีกครับ บังที่สองครับ เอามาสามบังครับมื้อนี้ จุดบังที่สอง ติดแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ไป ไปอีกแล้วครับ โอ้ย ขึ้นดีแห้งเลยครับเด้อ น้อยๆ บังที่สามครับ ถ้าเบิ่งพร้อมกัน บังนี่หางงอๆ ขึ้นดีป่ะเนาะ ถ้าเบิ่งครับ ถ้าเบิ่ง ไป โอ้ย หางงอแห้งขึ้นสั้น โอ้ย แจ่มแจ๋วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ